แล้วแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกเสียงกรี๊ดและก็กำลังใจ
ครับ
วันนี้พวกเราสนุกมากๆเลยปลาบปลื้มมากๆเลยนะครับ ใช่ไหมครับตุ๊กตาม
ใช่ครับ
ตุ๊กตามเป็นอะไร
สะดุดรักของทุกๆคนนะครับ
มีมีอะไรจะเล่นเหมือนกัน
เสียวมากเลย
เสี่ยวนะ
เมื่อกี้นุชออกมาลื่นนิดนึงลื่นรักกับทุกๆคนค่ะ
ไม่ยอมแพ้ด้วย อ่ะ โอเคก็คือพวกเราทุกๆคนก็รักทุกๆคนจริงๆครับ รักแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเช็คก่อน อ่ะ ขอเสียงบัตรสามร้อยหน่อยแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เขามาเขามาด้วยใจเขามาด้วยใจ
ไม่มีเหรอ ใช่ไม่มีเหรอ
ใช่
เอาเหรอ โอเค โอเค
แต่ถึงแม้จะอยู่ไกลใช่ไหมครับ แต่ใจพวกเราก็ส่งถึง
อ่า รักทุกๆคนครับ
พี่เนทเป็นไรเนี่ยทำไมยืนนิ่งจังเลย
เออสงสัยมานานแล้ว
แบนหมดเหรอ
ไม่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 ที่พี่อยู่นิ่งเนี่ย ถึงพี่จะพูดน้อยครับ แต่ก็รักนะครับ
แล้ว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 
แล้ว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 
สาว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 ๆเราอย่าแพ้เราอย่าแพ้มีอะไรบ้างเร็วแอปเปิลแอปเปิลขอสักมุกเร็ว
หยุดหยุดหยุด
อ่ะ
อ๋อ คือแพ้แล้วอ่ะ แพ้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ชายคนนี้ผมขอพูดนะครับพี่แอมยอมปะยอมไหมเนี่ย
ครับครับ
ยอมพี่เนสไหมฮะ
ยอม
เอ้า
อุ้ยทำไมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็ก็เห็นหน้าทุกคนแอมก็ยอมหมดเลยครับ
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยดูดิดูดิคนลุกหมดแล้วเนี่ย
เราว่าเราไม่ต้องร้องเพลงแล้วล่ะ เราไปเปิดคณะตลกกันดีกว่า
ใครอยากได้กระโถนบ้าง กระโถนอ้วกได้นะ
ก็วันนี้นะครับพวกเรามีหนึ่งบทเพลงนะครับจะมอบให้ทุกๆคน
ครับ
แทนคำขอบคุณมาก ๆ มาก ๆ มาก ๆ แล้ว very มากเลยนะครับของพวกเรา
แบบมาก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 มายนะครับ
อยากให้ทุกคนลองฟังกันดูนะครับ
เชิญครับ
อ้าวสนุกกันเลยครับ
ถ้าสนุกลุกขึ้นได้นะครับลุกขึ้นได้นะครับ
มา มา
เฮ้ออ่ะลุกขึ้นเต้นได้นะครับ ใครไม่ลุกแสดงว่าอายุเยอะแล้วนะจ๊ะ เฮ้เฮ้
อยากเป็นคนที่ไม่เฉยชา
อ่ะลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยเร็วๆไม่ยอมนะไม่ยอมนะ
ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัวโว้โว้
เธอมา
ยอด
จากที่รักใครเธอมาจากไปฉันเคยกลัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไปว้าว
คือคนที่แข็งแรงฟ้าลองมาเธอดู จากโลกคงแก้เซ็งใจจะทำตัวรักแต่ไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะตรงไหนถึงดาว
ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉัน
ก็รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so think I I hate to lie ไม่อยากให้น้ำตา my eyes
เมื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัวมาใจที่ฟังอยู่สิ่งสูงก็ดูสวยแม้ไม่ต้องกลัวว้าวว้าว
คนที่ใจรอฟ้ายังจะเจอดู จะลองคบกันเดียว ใจก็ยอมจะรักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะทำไมถึงยาวชิวๆได้ไหมรู้ไหมใจฉันปลิว ก็รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so think I I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา my eyes
Oh yeah too much so much very much จู่ๆฟ้าของใจจะไปช่องไหนก็เริ่มดูฉันแรกๆก็ดูนานๆพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหมแล้วซีนางเอกเขาเล่าว่าผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่งกันฉันจะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดินที่บางพลัดบางจากอยู่มาทั้งชีวิตทำไมสุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดผิดหวังกันกับเพราะรอโซลองลองลองหน่อยดูใช่ไหมเห็นแล้วและสีชมพู
ไม่ต้องก็ดู love you too much Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะทำไมถึงยาวชิวๆได้ไหมรู้ไหมใจฉันปลิว ก็รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so think goodbye I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา my eyes I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย.